ก่อนการให้เลือดทุกครั้ง การทำ cross match และการทำ antibody screening test เป็นการทดสอบความเข้ากันได้ และ unexpected antibody ของเลือด เป็นขั้นตอนที่สำคัญเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการให้เลือด ก่อนเริ่มทำการทดสอบ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1. น้ำยา ASG 2. Standard Cell O1 ถึง O3 3. ตัวอย่างเลือด 4. ปิเปต 6. สไลด์แก้ว 7. หลอดทดลอง 8. น้ำเกลือ 0.9% 9. Incubator 10. Centrifuge โดยเริ่มจากเขียนระบุ ชื่อ น้ำยา และชื่อหรือเลขผู้ถูกทำการทดสอบ Cross-match Tube โดยระบุดังนี้ O1 เซลล์ O2 เซลล์ O3 เซลล์ ทำการเจือจางตัวอย่างเลือดให้ได้ 3% RBC ด้วยน้ำเกลือ 0.9% และทำการเทียบสีกับตัวอย่างให้ใกล้เคียงที่สุด เมื่อเตรียมหลอดทดลองเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มการทดสอบด้วยการหยดเลือด 3% RBC ที่เตรียมไว้ นำน้ำยา O1 เซลล์หยดลงในหลอดที่ระบุ O1 เซลล์ปริมาณ 1 หยด นำน้ำยา O2 เซลล์หยดลงในหลอดที่ระบุ O2 เซลล์ปริมาณ 1 หยด นำน้ำยา O3 เซลล์หยดลงในหลอดที่ระบุ O3 เซลล์ปริมาณ 1 หยด จากนั้นนำหลอดทดลองทั้ง 3 หลอดไปปั่นที่ความเร็ว 1,000 RPM เป็นเวลา 15 วินาทีในเครื่องเซนทริฟิวจ์ เมื่อครบเวลานำหลอดทดลองออกมาสังเกตปฏิกิริยา โดยเขย่าหลอดทดลองดูว่ามีการเกิดปฏิกิริยาที่หลอดใด หากไม่เกิดปฏิกิริยามักเป็นส่วนของ MGM เป็นหลัก และ MGG เกิดได้น้อย การตรวจระยะ 37 องศาเซลเซียส นำหลอดทดลองที่บรรจุตัวอย่างเลือดทั้งหมด มา incubate เป็นเวลา 30 นาที เมื่อครบตามเวลานำหลอดทดลองไปปั่นด้วยความเร็ว 1,000 RPM เป็นเวลา 15 วินาที เมื่อครบ 15 วินาทีนำหลอดทดลองออกมาเขย่า ทดสอบว่ามีปฏิกิริยาที่หลอดใดหรือไม่ เป็นการตรวจระยะด้วยที่นำ ASG หรือ Anti-Human Globulin มาช่วยในการขยายการจับกลุ่มเม็ดเลือดแดง การตรวจระยะ IAT ทำได้ดังนี้ เริ่มต้นด้วยการเขียนระบุชื่อ น้ำยา และชื่อหรือเลขผู้ถูกทำการทดสอบลงในหลอดทดลอง ใส่น้ำเกลือ 0.9% ในปริมาณ 3/4 ของหลอดทุกหลอด นำไปปั่นที่ความเร็ว 1,000 RPM เป็นเวลา 45 วินาที และเทน้ำเกลือทิ้ง ทำซ้ำ3ครั้งในแต่ละหลอด หยด ASG หลอดละ2หยดให้ครบทุกหลอด นำหลอดทดลองเข้าเครื่องปั่นที่ความเร็ว 1,000 RPM เป็นเวลา 15 วินาที เมื่อครบเวลานำหลอดทดลองออกมาเขย่าเพื่อดูผลการเกิดปฏิกิริยา นำหลอดทดลองที่ไม่เกิดปฏิกิริยาไปส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อยืนยันว่าไม่เกิดปฏิกิริยาจริง สังเกตปฏิกิริยาการจับตัวของเม็ดเลือดแดงจากการจับกลุ่มเม็ดเลือดแดงก้นหลอดทดลอง ถ้าพบว่าทั้ง 4 หลอดไม่เกิดปฏิกิริยา แสดงว่าสามารถให้เลือดและผู้รับเลือดไม่มี unexpected antibody ในร่างกาย แต่ถ้าพบว่าเกิดปฏิกิริยาที่หลอดทดลองที่แมทช์เลือด แสดงว่าไม่สามารถให้เลือดถุงนั้นได้ และถ้าเกิดปฏิกิริยาที่หลอด O1 O2 หรือ O3 แสดงว่าผู้รับมี unexpected antibody ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปฏิกิริยาเมื่อรับเลือดได้ การ cross match และการทำ antibody screening test เป็นหัวใจสำคัญในการให้เลือดแก่ผู้ป่วย ที่ต้องการเลือดที่ลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดปฏิกิริยาให้เลือดที่อาจทำให้ถึงชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญ จึงจำเป็นต้องมีความเข้าใจและระมัดระวังในทุกกระบวนการมากที่สุด และอยู่ภายใต้การกำกับของผู้เชี่ยวชาญตลอดทุกกระบวนการ หวังว่าคุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการตรวจ cross match และการทำ antibody screening test นำไปใช้ตรวจวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม